สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Tales เรื่องเล่าเงินเงินทองทองที่เล่าจริง เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงในโลกการลงทุน วันนี้มินอยู่กับเคนเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม วันนี้เรามาพูดถึงหุ้นเทคโนโลยีที่ชื่ออาจไม่ดังเท่า Google หรือ Meta แต่กลับเป็น Hidden Gem ของสาย MarTech บริษัท ZETA Global ZETA ที่เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาหลังประกาศงบ Beat and Raise ต่อเนื่องถึง 17 ไตรมาสติด
ZETA คือบริษัทที่ทำแพลตฟอร์มการตลาดแบบอัจฉริยะค่ะ ใช้ข้อมูลลูกค้าขนาดมหาศาล และ AI เพื่อให้ธุรกิจเข้าใจลูกค้าทุกคนเหมือนเพื่อนสนิท แล้วส่งโฆษณาหรือโปรโมชั่นที่ตรงใจสุด
พูดง่ายๆก็คือสมองของการตลาดยุคใหม่นั่นเองครับ แบรนด์ใหญ่ๆ ใช้ ZETA เพื่อจัดการข้อมูลลูกค้า ทำ segmentation และยิงแคมเปญได้แบบ real time
และรายได้ของบริษัทส่วนใหญ่ก็มาจาก Subscription บวก Usage Fee ที่ต่อเนื่องทุกเดือนทำให้รายได้ค่อนข้างมั่นคงกว่าธุรกิจโฆษณาแบบเดิมๆค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้หุ้น ZETA พุ่งในช่วงนี้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขครับ คือบริษัทประกาศซื้อกิจการ Marico Enterprise Unit ซึ่งเพิ่มฐานลูกค้าองค์กรระดับโลกกว่า 100 ราย และขยายบริการไปสู่ระบบ Loyalty ที่กำลังมาแรงมาก
ใช่ค่ะ แล้วเขายังเปิดตัวเทคโนโลยี AI ตัวใหม่ ชื่อว่า Athena ที่ช่วยให้ลูกค้าใช้ข้อมูลทำการตลาดอัตโนมัติแทบจะทั้งหมด ฟังดูเหมือน Chat GPT เวอร์ชันนักการตลาดเลยก็ว่าได้
<laughs> ใช่ครับ และนั่นทำให้นักลงทุนเริ่มมองว่า ZETA กำลังกลายเป็นม้าหมึกของวงการ MarTech ที่อาจเติบโตได้อีกยาว
แต่อย่างที่รู้ค่ะ โลกไม่ได้สงบสุขนักนัก การกลับมาของทรัมป์ 2.0 และการขึ้นภาษีสินค้านำเข้า อาจกระทบเศรษฐกิจโดยรวม โดยเฉพาะถ้าทำให้ผู้บริโภคลดการใช้จ่าย
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่ารายได้ของ ZETA สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับงบโฆษณาของแบรนด์ ถ้าเศรษฐกิจชะลอ งบโฆษณาก็อาจหด แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าทรัมป์ลดภาษีในประเทศ หรือกระตุ้นการบริโภคในอเมริกาแทน ZETA ก็อาจได้อานิสงส์เต็ม
นี่ยังไม่รวมผลกระทบจากสงครามต่างๆ ที่อาจทำให้บริษัทต้องบริหารต้นทุนระมัดระวังขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ นักลงทุนเลยต้องจับตาว่าโมเมนตัมเติบโตด้วย AI ของ ZETA จะพอชดเชยแรงกดดันจากเศรษฐกิจโลกได้ไหม
สุดท้ายนี้ถ้าใครมองหาหุ้นเทคโนโลยีที่ยังไม่ดัง แต่มีโอกาสโตจากกระแส AI และการตลาดอัจฉริยะ ZETA อาจเป็นชื่อที่ควรจับตาใน Watch List ค่ะ
และอย่าลืม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเสมอนะครับ
ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ แล้วพบกันตอนหน้ากับ Money Tales กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ